สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT7 นะคะในวันที่ 23 เมษายน แบมแบมได้มาโพสต์ข้อความบน Twitter บอกว่าเอาล่ะ พอละ ฉับฉับกันเถอะ โดยก่อนหน้าโพสต์นี้แบมแบมได้มาลงวิดีโอคุณสองคนนี้ที่เคยบอกเมื่อตอน GOT7 ออกจากค่ายเก่าว่า GOT7 ไม่มีทางกลับมา comeback อีกแน่ ถ้า GOT7 กลับมารวมตัวหรือว่า comeback คุณเขาจะตัดอวัยวะเพศชายเลย ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ 22 เมษายน สื่อเกาหลีก็ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่อง GOT7 เตรียม comeback ในเดือนพฤษภาคมปี 2022 เลยทำให้มีคนขุดประเด็นที่ชายสองท่านนี้พูดขึ้นมาอีกครั้ง แบมแบมเลยมาโพสต์ข้อความอย่างที่เห็นนะคะ หลังจากแบมแบมโพสต์ได้ไม่นานทางด้านมาร์คต้วน Official ได้เห็นแบมแบมโพสต์ก็มีมา quote โพสต์ของแบมแบมด้วยอีโมจิขำตามภาพเลยนะคะ งานนี้รู้เลยว่ามาร์คต้วน Official นั้นพร้อมดันหลังแบมแบมสุดๆ ต่อมามีคนมาโพสต์บอกกับแบมแบมว่าเขาขอโทษแล้วนะ แต่ก็ฮ่าฮ่าฮ่าแบมแบมก็เลยมาตอบกลับเจ้าของโพสต์นี้ ว่าอ้าวไม่รู้เลย งั้นก็บอกเขาด้วยละกันว่าขอโทษเหมือนกัน ส่วนแฟนคลับอีกท่านเขาโพสต์บอกพี่ไปหาที่อากูมาใหญ่ขนาดนี้พอตัดได้ไหมคะแบมแบมก็ได้มาเม้นตอบกลับบอกว่าแรงไป จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ